EP.11 พันต้องนอนห้องเดียวกับคุณจริงๆหรือคะหญิงสาวถามอย่างเขินอายคืนแรกไม่ควรนับเพราะไร้สติแต่ตอนนี้สติมีเต็มๆจึงรู้สึกแปลกประหลาดเขาจะไม่ให้เธอทำใจในสถานภาพใหม่ของตัวเองบ้างหรือไงนะเตียงเดียวกันด้วยเขาพูดเรียบๆเหมือนเป็นคำสั่ง แต่พอหันไปเห็นคนตัวเล็กเอาแค่ก้มหน้างุดเขาก็เดินไปจูงมือเธอมานั่งบนเตียง แต่ว่านอนเถอะพรุ่งนี้เราต้องเดินทางแต่เช้าชายหนุ่มเพียงแค่ดึงเบาๆร่างเล็กก็ล้มลงบนเตียงหญิงสาวพลิกตัวนอนตะแคงเพราะไม่กล้าหันไปทางเขาจึงทำให้ไม่ทันเห็นรอยยิ้มกึ่งหัวเราะบนใบหน้าคมเข้ม ปรินทร์ปิดไฟในห้องแล้วล้มตัวลงนอนเขาก้มหน้าลงหอมแก้มเธอเบาๆแล้วดึงผ้าห่มขึ้นคลุมกายให้หญิงสาวแล้วเขาก็เอนตัวลงนอนข้างยังมีเวลาอีกมากเขาอยากให้เธออยู่กับเขาด้วยความเต็มใจเช้าวันต่อมาปรินสภาพิชยนารีกลับกรุงเทพด้วยรถตู้ส่วนตัวหญิงสาวได้แต่นั่งนิ่งในรถตลอดทาง ส่วนชายหนุ่มก็นั่งทำงานผ่านโน้ตบุ๊กแทบตลอดเวลา เธอเหลือบมองเขานิดๆไม่ให้เขารู้ตัวแม้จะสวมเสื้อเชิ้ตสบายๆแต่ก็ยังดูเรียบหรูดูดีตลอดเวลารถจอดแวะบ้าง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันจนรถเคลื่อนเข้ามาสู่เขตกรุงเทพแล้ว มีอะไร เขาถามทั้งที่ไม่ได้เงยหน้าจากจอโน้ตบุ๊กพันต้องอยู่กับคุณใช่ไหมคะ เขาตอบรับเป็นเพียงเสียงในลำคอถ้าอย่างนั้นพันอยากแวะไปเก็บของที่บ้านก่อนได้ไหมคะชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นแล้วหันไปมองหญิงสาวที่นั่งนิ่งเงียบมาตลอดทางพิชยนรีไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แต่ก็หลบสายตาคู่คมที่หากจ้องนานเกินไปเธอต้องหวั่นไหวแน่ๆพรุ่งนี้ผมจะให้คนไปส่งก็แล้วกันไม่เป็นไรค่ะพันไปคนเดียวก็ได้ไม่ได้ เขาตวัดเสียงตอบจนหญิงสาวสะดุ้งพอรู้ตัวว่าทำให้เธอตกใจเขาก็แอบถอนหายใจเบาๆหากนายนิพัฒน์ไปดักทำร้ายคุณจะทำยังไง คุณยังเป็นหนี้ผมอยู่นะอย่าลืมซิค่ะพิชยนรีเม้มปากแน่นจนเรียบตึงแล้วจมดิ่งกับความเงียบของตัวเอง เตือนตัวเองว่าเผลอใจไปกับเขาเพราะเขามองเธอเป็นสินค้าที่เขาเสียเงินซื้อมาไม่ใช่ช่วยเหลือเพราะสิ่งอื่นใดไม่นานนักรถตู้ก็มาถึงบ้านหลังงามในหมู่บ้านจัดสรรย่านคนรวยหญิงสาวอดมองรอบๆไม่ได้ เคยเห็นแต่ในแคตตาล็อกขายบ้านราคาหลังหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 ล้าน คุณอยู่กับใครคะพิชยนรีถามเมื่อลงจากรถมายืนมองดูบ้านหลังงามตรงหน้าคนเดียวเขาตอบแล้วแต่ไหลให้เธอเดินเข้าไปในบ้านคนเดียวถ้าหมายถึงเจ้าของบ้านผมคนเดียวนอกนั้นก็มีเด็กรับใช้คนขับรถอยู่บ้านหลังเล็กอีกหลังบ้านคุณหลังใหญ่ห้องว่างคงเยอะแยะ ผมบอกแล้วไงนอนห้องผมเตียงผมถ้าผมไม่สั่งคุณห้ามนอนที่อื่นหญิงสาวอ้าปากค้างทำไมเขาพูดเหมือนรู้ว่าเธอจะขออะไรแถมรีบชิงปฏิเสธก่อนเสียอีกทำงานโรงแรมว่าหนักแล้วยังมีเวลาพักส่วนตัวยังได้ทำงานเป็นกะแต่นี่เป็นเมียคั่นเวลาจะไม่ให้มีเวลาเป็นส่วนตัวกระทั่งเวลานอนเลยหรือไงนะ แต่ดูเหมือนว่าปรินทร์จะเดาความคิดเธอได้ไม่ยากสีหน้าไม่พอใจของหญิงสาวแต่ไม่พูดอะไรออกมานั้นทำให้เขากลั้นหัวเราะ คงเห็นเขาเป็นเจ้าหนี้ขาโหดและสิเขาพาเธอเดินไปที่ห้องพักแล้วหยุดที่หน้าประตูห้องนี่ห้องคุณห้องผมอยู่ทางนั้นค่ะ คิ้วเรียวขมวดคิ้วอย่างงุนงง แต่ยังไงเวลานอนคุณต้องไปนอนห้องผมเท่านั้นมือใหญ่ยื่นมือมาขยี้ผมเธอเบาๆแล้วหมุนตัวเดินไปที่ห้องของตัวเองพิชยนรีพูดอะไรไม่ออกก็เขาทำให้เธอนึกว่าต้องอยู่กับเขาตลอด24ชั่วโมงเสียอีก แถมยังเธอยกมือขึ้นลูบผมตัวเองเขาเล่นหัวเธอเหมือนเด็กแบบนั้นยิ่งทำให้เธอสับสนในฐานะของตัวเองหนักมากขึ้นไปอีก เพราะปรินทร์ไม่อยู่กรุงเทพหลายวันงานการจึงกองสุมมากขึ้นหลายเท่าทั้งที่ก็เคลียร์งานไประหว่างทางบ้างแล้ว เขาจึงไม่ค่อยดูแลหญิงสาวนักปล่อยให้เธอพักผ่อนในบ้านของเขาแต่ก็สั่งลูกน้องให้คอยมาดูแลความปลอดภัยซึ่ง 2-3 วันมานี้ก็ดูสงบราบรื่นดี พิชยนรีเห็นปรินทร์งานยุ่งทุกวันกลางคืนก็เพียงเรียกเธอเข้าห้องแต่เธอมักจะหลับไปก่อนเพราะเขานั่งทำงานอยู่จนดึกดื่น ในความชิดใกล้ก็ช่องว่างที่ไม่อาจจะแตะต้องถึงกันได้ แต่เขาก็ทำตามที่พูดให้ลูกน้องของเขาขับรถมาส่งเธอที่คอนโดหญิงสาวเก็บของใช้จำเป็นซึ่งไม่รู้ว่าต้องพักอยู่กับเขานานแค่ไหนและแวะไปที่โรงแรมเพื่อเก็บของใช้บางอย่างในล็อกเกอร์เก็บของ ใหญ่พันปลา หญิงสาวยิ้มกว้างปาจรีวิ่งเข้ามากอดเพื่อนรักดีใจด้วยนะเรื่องอะไร พิชยนรีทำหน้างุนงง ก็เธอได้ไปทำงานกับคุณปรินทร์ไม่ใช่เหรอเขาลือกันว่าทางโน้นลงทุนซื้อตัวเธอไปเป็นประชาสัมพันธ์เลยนี่พิชยนรีได้แต่ยิ้มเจือนแต่ก็นึกขอบคุณที่เขาปล่อยข่าวไปแบบนั้นอย่างน้อยก็ดีกว่าเรื่องจริงที่เธอเจอมากับตัว ว่าไงได้ยินว่าคุณปรินทร์หล่อมากไม่ใช่เหรอปาจรีแซวเพื่อนสาว แล้วนี่พอจะมีเวลาไปกินข้าวกับพี่เบสของฉันได้ไหมหนอพี่เบสของฉันหญิงสาวทวนคำฉันไม่อยู่แค่ไม่กี่วันตกข่าวอะไรไปหรือเปล่าก็ไม่ได้เป็นข่าวไงใครๆเลยไม่รู้แล้วปาจรีก็หัวเราะคิกคักไม่มีอะไรหรอกก็แค่สนุกกันนิดๆหน่อยๆตามประสาคนโสด ยายปลาพินรีทำหน้าตกใจปลาไม่ถือเรื่องแบบนี้นะสนุกกันทั้งสองฝ่ายมีความสุขแล้วก็จบแฟร์ดีไม่ต้องคิดอะไรมากเพื่อนสาวยักไหล่แต่เห็นเพื่อนทำหน้าเครียดก็หัวเราะออกมาปลาโต้แล้วนะพันดูแลตัวเองได้ป้องกันตัวเองเรียบร้อยไม่ท้องและไม่ติดโรค 100% แล้วพิชยนารีก็หน้าซีดขึ้นมา เธอลืมเรื่องสำคัญแบบนี้ไปได้ยังไงกันเรื่องคืนนั้นระหว่างเธอกับเขาไม่ได้ป้องกันอะไรเลยแล้วเธอจะไปโทษเขาได้อย่างไรเล่าเหตุการณ์มันพาไปขนาดนั้นเป็นอะไรหรือเปล่ายายพันจู่ๆก็หน้าซีดขึ้นมาเชียวไม่เป็นอะไรจะฉันไปก่อนนะปลายังไงจะโทรหาก็แล้วกันนะ จะขอให้โชคดีกับที่ทำงานใหม่นะจ๊ะขอบใจจ๊ะหญิงสาวหยิบกระเป๋าแล้วเดินออกมาลูกน้องของปรินทร์ยืนรออยู่แล้วเขารับกระเป๋าใบย่อมของเธอใส่ท้ายรถแล้วเปิดประตูให้หญิงสาวเข้าไปนั่งด้านเบาะหลัง รบกวนช่วยจอดร้านขายยาก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ ได้ครับขอบคุณค่ะขอบคุณที่ไม่ถามอะไรหญิงสาวไม่พูดทั้งหมดแต่เธอก็นั่งเครียดในรถตลอดทางนั่งนับนิ้วดูเหตุการณ์จากวันนั้นมันก็5 วันมาแล้วหากจะกินยาคุมฉุกเฉินก็คงเปล่าประโยชน์คงต้องกินแบบธรรมดาไว้ก่อนหากไม่ท้องก็ไม่เป็นไรจะท้องหรือแค่2 ครั้งเองนี่ บางคนอยู่กันมาเป็น10 ปียังไม่ท้องเลย แต่ถ้าท้องล่ะเธอจะทำยังไงหญิงสาวสะบัดศีรษะไปมา พยายามไม่คิดกังวลกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง เมื่อรถจอดหน้าร้านขายยาหญิงสาวก็รีบลงไปซื้อของที่ต้องการแล้วกลับขึ้นรถโดยไม่รู้ว่ามีใครบางคนติดตามดูความเคลื่อนไหวของเธออยู่ห่างๆเมื่อกลับถึงบ้านพิชยนารีโทรศัพท์หาแม่ไม่ได้ถามเรื่องนิพัฒน์และไม่ได้บอกเรื่องที่เกิดขึ้นเพียงแค่อยากรู้ว่าแม่สบายดีหรือไม่เอาไว้พันเคลียร์เรื่องงานได้แล้วเราไปเที่ยวเมืองจีนกันนะคะแม่เอาสิลูกเราไม่ได้ไปเที่ยวด้วยกันนานแล้วนะ ค่ะแม่รอพันนะคะโทษลูกเหนื่อยงานเหรอลูกถ้าไม่ไหวก็กลับมาบ้านเรานะลูกนะพันยังไหวค่ะแม่หญิงสาวแอบเช็ดน้ำตาไม่ให้แม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ เธอจำเป็นต้องรีบลาแม่เพราะยิ่งกลั้นน้ำตาก็ยิ่งไหล เธอเช็ดน้ำตาด้วยหลังมือเหมือนเด็กๆแต่ก็รู้สึกแปลกๆเมื่อมีอะไรมาชนที่ขาของเธอ เธอก้มมองแล้วก็อ้าปากค้าง หมาน้อยร่างบางทรุดลงนั่งแล้วอุ้มเจ้าลูกหมาตัวอ้วนกลมขนฟูมันกระดิกหางกระดุกกระดิกเลียหน้าเลียตาเธอ หญิงสาวหัวเราะออกมาทั้งที่เมื่อครู่ร้องไห้อยู่แท้ๆเธอได้ยินเสียงหมาเห่าอยู่หน้าบ้านจึงอุ้มลูกหมาออกมาดู ปรากฏว่าเป็นหมาแม่ลูกอ่อนตัวนั้นกับลูกหมาอีกตัวรวมเป็น3ตัวที่เธอเคยช่วยชีวิตมันไว้ เธอมองเห็นเพียงลูกน้องของปรินทร์กำลังจะออกไปเธอจึงรีบเรียกเขาไว้ก่อนพี่คะพี่เอาหมาพวกนี้มาจากไหนคะเจ้านายให้ไปรับมาจากบ้านรปภ.ครับบอกให้เอามาไว้ที่บ้านแล้วคุณจะดูแลมันเองค่ะขอบคุณมากค่ะใบหน้าระบายรอยยิ้มด้วยความดีใจคนเป็นลูกน้องถึงกับต้องรีบหมุนตัวกลับไปทันที เข้าใจว่าทำไมเจ้านายถึงต้องทำอะไรให้ผู้หญิงคนนี้มากขนาดนี้เขาเป็นลูกน้องรับคำสั่งนายมาหลายปี ก็เพิ่งเคยเห็นเจ้านายเป็นอย่างนี้ครั้งแรก เขาได้แต่ยกมือขึ้นเกาหัวตัวเองแก้เขิน อยากตบหัวตัวเองแรงๆจะได้เรียกสติแล้วเตือนตัวเองว่านี่เป็นผู้หญิงของนาย หญิงสาวพาครอบครัวหมาเข้ามาในบ้านมันสะอาดและดูอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีแสดงว่าถูกเอาใจใส่เป็นอย่างดีเอาล่ะมาอยู่ด้วยกันแล้วอย่าดื้อนะไม่งั้นเจ้าของบ้านไล่เราออกจากบ้านแน่ๆหญิงสาวนั่งบนพื้นในห้องนั่งเล่นลูกหมาน้อย2ตัวอยู่ในวัยซุกซน เธอก็เลยเพลินกับการเล่นกับลูกหมาจนผล็อยหลับไปในห้องนั่งเล่นพร้อมกับลูกหมาไปด้วย ปรินทร์ฟังรายงานจากลูกน้องแล้วก็พยักหน้าเข้าใจเขาส่งเสื้อสูทให้เด็กรับใช้เอาไปเก็บแล้วกวาดสายตามองหาคนที่คิดถึง เขากล้าใช้คำนี้กับผู้หญิงที่ใช้เงินซื้อมาได้เต็มปากเต็มคำเหลือกินพันอยู่ไหนห้องนั่งเล่นค่ะจะให้ไปตามไหมคะ ไม่ต้องมีอะไรก็ไปทำเถอะปรินทร์เดินมาที่ห้องนั่งเล่นภาพที่เห็นทำให้เขาทำหน้าไม่ถูกไม่รู้จะหัวเราะหรือสงสารดีหญิงสาวหลับไปบนพื้นพรมมีลูกหมานอนซุกอยู่ด้วย ส่วนแม่หมาแค่ผงกศีรษะขึ้นมองแล้วกระดิกหางเสียงครางหงิงๆของมันทำให้หญิงสาวรู้สึกตัว เธอรีบลุกขึ้นนั่งรู้สึกเขินอายที่เขามาเห็นเธอในสภาพนี้คุณกลับมาแล้วฮืมเขายื่นมือไปหยิบเอาเศษกระดาษที่ติดบนผมของเธอออก หญิงสาวรีบปัดเศษกระดาษออกจากตัวพันไม่มีลูกบอลก็เลยเอากระดาษหนังสือพิมพ์มาขยำเป็นก้อนกลมๆเล่นกับโกโก้กับนมเย็นค่ะ โกโก้นมเย็นนี่โกโก้ค่ะเธออุ้มลูกหมาสีน้ำตาลขึ้นมาเหมือนจะอวดแล้วนี่ก็นมเย็นส่วนตัวแม่เรียกชาเขียวปรินทร์พยักหน้ารับนี่เขาชอบเด็กหรือไงเนี้ยแต่ก็คิดไม่ผิดที่ให้ลูกน้องไปรับลูกหมามาให้เธอเขาไม่อยากให้เธอเหงาเวลาที่เขาไปทำงานแล้วเธอต้องอยู่บ้านคนเดียว พันเลี้ยงมันได้ใช่ไหมคะก็เอามาให้เลี้ยงแต่ห้ามเอาขึ้นห้องนอนให้อยู่ในกรงค่ะเห็นแล้วหญิงสาวยิ้มดีใจ ขอบคุณนะคะชอบไหมชอบค่ะแค่ไหน ก็คุณหมายถึงอะไรกันแน่ เธอเอียงคอถามเขาด้วยท่าทางน่ารักชายหนุ่มอดใจไม่ไหวช้อนตัวเธออุ้มตัวลอยหญิงสาวตกใจแต่ก็ยกมือขึ้นคล้องคอเข้าไว้ เขาพาเธอขึ้นมาที่ห้องนอนหญิงสาวหน้าแดงแม้จะนอนด้วยกันทุกคืนแต่หลังจากคืนนั้นแล้วเขาก็ไม่ล่วงเกินเธออีกถูกใจหรือเปล่าหมายถึงลูกหมาหรือคะหืมขอบคุณค่ะขอบคุณที่คุณดูแลพวกมันอย่างดีด้วยแล้วจะไม่ตอบแทนผมหน่อยหรือไงหญิงสาวทำตาโตเงยหน้ามองแววตาเป็นประกายของเขาแล้วก็ได้แต่เบือนหน้าไปทางอื่น ใบหน้าหวานแดงระเรื่อขึ้นมาเพราะเธอเอียงหน้าไปทำให้เห็นลำคอได้ชัดขึ้นและผิวกายเธอที่แดงลามลงมาเพราะความเขินอายพันเขาครางเสียงต่ำแล้วผ่อนร่างเธอลงบนเตียงนอนด้วยกันทุกคืนแต่ก็เป็นห่วงความรู้สึกของเธอกลัวเธอยังไม่ชินกับเขาจึงได้แต่นอนกอดนิ่งๆทั้งที่ตัวเองกระสับกระส่าย งานก็ยุ่งแทบไม่มีเวลาเป็นส่วนตัวหากเป็นก่อนหน้านี้เขาไม่รู้สึกว่าตัวเองอยากกลับบ้านเร็วนักแต่ทุกวันนี้เขารีบเคลียร์งานจะได้กลับมาเจอเธอมากินข้าวเย็นพูดคุยกันนิดหน่อยและดูเธอหลับไปก่อนเขาริมฝีปากหนากดทับริมฝีปากเล็กอย่างหิวกระหายและเรียกร้อง เธอเริ่มชินกับจู่โจมด้วยริมฝีปากของเขาแผ่นหลังของเธอแนบกับที่นอนในขณะที่ร่างใหญ่ทาบทับลงมาเพราะเป็นเขาเขาเท่านั้นที่เธอยินยอมหญิงสาวปล่อยใจให้ล่องลอยไปกับสัมผัสปลุกเร้าของเขาไม่อยากคิดเรื่องอื่นไม่คิดเรื่องที่นำพาให้เธอต้องตกอยู่เบื้องล่างเขาแบบนี้ ขอเพียงแค่เขายังอ่อนโยนกับเธอแบบนี้เธอจะเก็บทุกความรู้สึกดีๆนี้ไว้เมื่อถึงเวลาที่ต้องไปเธอจะได้ยิ้มเมื่อคิดถึงเขาผู้ชายที่เธอหลงรักอย่างไม่รู้ตัว